เสร็จแล้วจ้า มากินด้วยกัน นี่ น้ำยาตีนไก่ สูตรยายสุนทรีนะคะ เดี๋ยวจะนั่งกินให้ดูนะ ให้น้ำยั่วน้ำลายเพื่อนๆนะคะ อือหือ นี่มา ข้าวเช้าด้วยเนี่ย กี่โมงอ่ะ จะเที่ยงอยู่แล้วใช่ไหม สิบเอ็ดโมงสี่สิบหกนาที วันนี้ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าเลย อืม นี่ น่าทานไหมคะ ใหญ่มากๆ อ้วนๆ น่าทาน <laughs> กินด้วยกันเด้อ เดี๋ยวชิมเด้อ <laughs> น้ำยา น้ำยากะทิ แต่แบบสูตรอีสานเด้อ อร่อยจัดเลยอะ เนื้อปลามันน้อยไปนิดนึง อุ้ยท้องร้องได้ยินไหมเพื่อนๆ ได้ยินเสียงท้องร้อง หิว โอ้ยร้อน เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อน อุ้ย อะไรเนี่ย พัดลม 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 เสียงก็จะดังอีกสักหน่อยอยู่ไกลใช่ไหม ปลั๊กนี่ก็ ใช่ไหม รวมเหรอ ใกล้ๆหน่อยนะ ดังไปใช่ไหม ทนหนวกหูหน่อยนะคะ โอ้ย หิวก็หิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวตั้งกล้องให้มันตรงๆหน่อย จะได้กินแบบแซ่บๆ ดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวขนมจีนติดคอ นะ มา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 ทุกคน มาทานด้วยกัน แป๊บเดียวอืดละ แต่เราชอบกินน้ำฉ่ำๆเนาะ ไม่มีโต๊ะกินข้าวเด้อ โต๊ะกินข้าวนะ เจ้าของบ้านเขายึด เราต้องมานั่งกินที่ห้องของเรา หืม รสชาติ น้ำยาป่า แต่มีกลิ่นกะทิหอมๆอืมถ้าอยากใส่กะทิอีกก็ได้นะพูดถึงเนาะ มามาเนี่ยอ่ะเนี่ยเพื่อนๆอ้ำ อืม อือหือร้อนร้อน สามจับนะเนี่ย หิวหิว เยอะมากเลยสามจับ อืม นะ แต่น้ำมัน ตักเอาหน้าหม้อมามันหน้ามันไม่เนื้อปลามันอยู่ข้างล่างเนาะ มื้อเช้ามื้อเช้าค่ะ มื้อเช้าแบบ ก็กว่าจะทำเสร็จเนาะ ลูกค้าโทรมาก็ต้องวางมือวิ่งไปรับก่อน
เนี่ยเราเนี่ยดื้อเนี่ยเนี่ยไปดูเลยมาอีก
โอ้ยคุณพี่อ้อยเปิดเพลงทำไมเนี่ยอืม นะส่งปลาร้าจ้าวสันเด <laughs> ส่งมาให้กินแน่นี่ขอที่อยู่ไปตั้งแต่ปีสองสามนะ จนปีสองห้าแล้วยังไม่ได้กินเลย <laughs> ได้ยินไหมคุณพี่อ้อย <laughs> บ้านเลขที่นะสงสัยน้ำท่วมไปแล้วมั้ง <laughs> ที่ส่งไปให้อ่ะ ล้อเล่นล้อเล่น แต่กินขนมจีนไปก่อน อันนี้เดี๋ยวค่อยจัดการรอบ สุดท้าย ลูกชายบอกมาทำไมไม่เอาลูกชิ้นมาลอยเราก็ไม่ชอบลูกชิ้นปลา อือฮึ เหงื่อชักเลย จะเป็นลม หัวใจเต้นตุบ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 นะมันหิวใช่ไหมมือสั่นนะนะ พูดถึงอ่ะ เผ็ดไม่มากค่ะ เผ็ดไม่มากพอกินได้ นะคะเพื่อนๆ ทานด้วยกันนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ แล้วจะไปติดตัดต่อ ได้ไหมอะเราตัดต่อไม่ได้เนาะ โอเค